สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาล้างบ่อเตรียมบ่อเพื่อจะเพาะกบมื้อแลงจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง บ่อตัวนี้ก็คือเป็นกระชังบกนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อแม่มาเพาะอยู่นี่มื้อแลงนี่ล่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก่อน เฮาจั่งสิได้เอามาเพาะ สิได้เปิดน้ำใส่นะจ๊ะ ล้างแล้วเปิดน้ำใส่ ล้างออกให้เบิดนะพี่น้อง มันสะอาด มันจั่งสิบ่มีเชื้อโรค นี่จ้ะ ถูออกค่ะ บ่อนี่ก็ขนาด 3 คูณ 4 เด้พี่น้อง จะเอาแม่พันธุ์มัน 30 ตัวจ้ะ แต่ว่าตัวผู้เนี่ยเอาประมาณ 35 ให้เขาเลือกหลายๆ นะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง ล้างเสร็จนี่ก็สิเอาสปริงเกอร์มาติดนี่ ติดไว้ก็สิเปิดน้ำใส่ มื้อแลงๆ ล่ะสิได้จับพ่อแม่เพิ่นมาลง ต้องล้างก่อนให้สะอาด เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามเด้อจ้า เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งทุกขั้นตอนนะจ้า มื้อนี้ จ้าพี่น้อง ล้างบ่อดีแล้ว เฮาก็จะติดสปริงเกอร์ให้มัน เพื่อเฮาก็สิได้เปิด ให้เป็นคือเอาไอฝนละอองฝนนะจ้ะ ตอนนี้ก็กางเรียบร้อยแล้วจ้า สปริงเกอร์ก็เรียบร้อย แต่ยังแต่เปิดน้ำลงบ่อจ้ะพี่น้อง ถือว่าเสร็จสิ้น ประมาณ 5 โมงครึ่งค่ะ เฮาไปจับพ่อแม่พันธุ์มาลง พี่น้อง เฮาเตรียมไว้เรียบร้อย เฮาก็เปิดสปริงเกอร์ลงนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปจับแม่พันธุ์มาลงก่อน นี่จ้ะ จ้าพี่น้อง นี่เฮาก็จับตัวเมียมาลงแล้วจ้า นี่จ้ะ สักชั่วโมงหนึ่งเฮาก็จั่งไปเอาตัวผู้มาลงอีก ตัวเมียเพิ่นลงก่อน เพิ่นสำรวจก่อน พี่น้อง ตอนนี้ก็จับตัวผู้ลงมาเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วจ้า จับลงเรียบร้อยผสมกันละ เดี๋ยวเพิ่นก็จะจับคู่เองเพิ่น มื้ออื่น พี่น้อง มื้ออื่นจั่งมาเบิ่งเนาะจ้า ว่ามันจะมีไข่หลายส่ำใดเนาะจ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เช้าแล้วจ้า มาเบิ่งไข่มันเด้อค่ะเด้อ ไข่มันหลายมันน้อยพี่น้องจ้า ก็ส่ำนี่ก็บ่น้อยนะจ้า หลายอยู่ค่ะ นี่ กองอยู่นำพื้นเต็มเลย เนี่ยไข่มันพี่น้อง สวยๆอยู่ จัก 4-5 โมงเช้ามันก็จะค่อย จากไข่กลมๆก็สิเป็นเรียวๆเนาะ ก็สิค่อยออก เป็นตัวลูกอ๊อดน้อยจ้ะ เดี๋ยวสวยๆเราก็จะเอาพ่อแม่ออกไปไว้ แยกต่างหากนะจ๊ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คือขั้นตอนการขยายพันธุ์กบจ้ะ